ここにペンでサインをしてください。
ここにペンでサインをしてください。
สวัสดีค่ะ พี่ปูเจแปนค่ะ 皆さんこんにちは พี่ปูเจแปนですค่ะ วันนี้ก็มาอยู่ในส่วนของไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่น N ห้า อยู่เหมือนเดิมนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วนี่ เราพูดในส่วนของคำช่วยนี้คำช่วยนี้นะคะ ไปแล้ว วันนี้เราจะมาคุยในส่วนของคำช่วยเดะคำช่วยเดะนะคะฮาจิเมะมาโชมาค่ะ วันนี้อยู่ในหัวข้อที่สิบห้าแล้วเนาะสิบห้าเดะนะคะเดะเดะเนี่ยก็ใช้ได้หลายอย่างไม่แพ้นิเลย แต่นิกับเดะน่ะบางทีมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสถานที่เหมือนกันนะคะ สถานที่เหมือนกัน คนก็อาจจะงงว่าจะใช้เดะหรือจะใช้นิดีนะคะ แต่ก็ลองคิดนิคือจุดหมายปลายทางอะไรที่เราคิดดูลองนึกภาพดูนะคะ ตอนที่ก่อนที่เราจะพูดหรือเราตอนทำข้อสอบเนอะเฮ้ยเมื่อมันเป็นณที่ตรงนั้นเราเกิดการกระทำหรือมันมีการจุดหมายของจุดหมายปลายทาง หรือจุดหมายการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ ก็จะใช้นินะคะ ลองเอาไปใช้กันดูบ่อยๆเลย มาเริ่มต้นที่ข้อแรกกันเลย ในการใช้เดะนะคะ แสดงถึงวิธีการเครื่องมือ มีความหมายโดยประมาณว่าโดยนะคะ ด้วย โดยอะไรด้วยอะไรนะคะ มาที่ตัวอย่างกันเลยโคโคนิペンでサインをしてください。
ここにペンでサインをしてください。ここにペンでサインをしてください。
อืม เป็นไงบ้างคะเสียงภาษาญี่ปุ่นเรา ตอนที่น้องๆหัดพูดภาษาญี่ปุ่นแรกๆเนาะพี่เหมือนกันหรือตอนนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ส่วนใหญ่นะคะ คนญี่ปุ่นเขาจะค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับพวกตัวช่วยนะคะ ตัวช่วยต่างๆนะここにペンでサインをしてくださいนะคะเพราะว่าคำช่วยมันจะทำให้เราเข้าใจความหมายมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะถ้าเกิดเราพูดปลื้ดไปเลยเนี่ยมันอาจจะงง ให้เราหยุดที่คำช่วยอยู่ที่คำช่วยเนี่ยก็จะช่วยเราพูดได้คล่องมากยิ่งขึ้นนะคะโคโคก็คือที่นี่เนอะเรียนไปแล้วเรียนไปแล้ว นี่คลิปนี้นะคะโคโคโซโกอาโซโกโดโก ペンก็คือปากกา サインをしてくださいนะคะนี่แสดงถึงวิธีการเครื่องมือ เขาก็บอกว่าให้เราเซ็นชื่อที่ตรงนี้ด้วยปากกา ペンでペンでนะคะด้วยปากกากรุณาเซ็นชื่อด้วยปากกาที่ตรงนี้ค่ะให้タイ語の練習しましょうねกรุณาเซ็นชื่อ
กรุณาเซ็นชื่อ
ด้วยปากกา
ด้วยปากกา
ที่ตรงนี้ครับ
ที่ตรงนี้ครับ
โอเค上手です。ちょっと長いね。あと練自分で練習してくださいね。
はい。
はい、次。自転車で買い物に行きます。
自転車で買い物に行きます。自転車で買い物に行きます。
ค่ะ自転車でก็คือจักรยาน買い物に行きますนะคะก็คือไปซื้อของนี่มาอีกแล้วในส่วนของนินะคะก็ที่แสดงวัตถุประสงค์ของนี่การกระทำเนอะนี่คลิปนี้อย่าลืมนะนิลองกลับไปดูอีกทีไปไปทำไมไปซื้อของด้วยจักรยานไปซื้อของด้วยจักรยานนี่ไปซื้อของด้วยจักรยานนะคะให้ไทยหัวโนเรียนชูชิมาโชเนะไปซื้อของ
ไปซื้อของ
โอ้ยไกลไป
ไป
โอเคไปซื้อของ
ไปซื้อของ
ด้วยจักรยาน
ด้วยจักรยาน
โอเค上手です。はい。好きね。あと自分で練習しましょうね。まだまだよ。はい。ตัวอย่างต่อไปนะคะแสดงถึงสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์หรือการกระทำนะคะแต่ต่างจากการใช้นี้นะคะเพราะนี้แสดงให้ถึงจุดหมายปลายทางของการกระทำเนาะแต่นี่แสดงถึงสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์นะหรือการกระทำมาดูที่ตัวอย่างกันเลยเพื่อเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นยุกิจังกะโคเองเดอโซบิมัส
ゆきちゃんが公園で遊びます。ゆきちゃんが公園で遊びます。
อืมโคเองก็คือสวนสาธารณะนะคะอโซบิมัสก็คือเล่นอยู่นะคะสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์ของการกระทำสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์อยู่ที่ไหนนี่อยู่ที่สวนสาธารณะไงเล่นอยู่เล่นอยู่ที่ไหนที่สวนสาธารณะเราไม่ได้ไปเนาะเราไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้จนจุดหมายปลายทางเราคือเราเล่นอยู่ตรงเนี้ยคุณยุน้องน้องยุกิจังเนี่ยเล่นอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงสวนสาธารณะเนี่ยก็เลยใช้เดะเนาะยูกิจังเล่นอยู่ที่สวนสาธารณะให้อิเตกุดาไซ ยูกิจังเล่นอยู่
ゆきちゃんれんゆう。
ที่สวนสาธารณะ
ティースワンタラナ。
โอ้ยไก่ที่สวน
ティースワン
สาธารณะ
サータラナ。
โอเคโจซือเดสมวยไก่นะยูกิจังเล่นอยู่
ゆきちゃんれんゆう。
ที่สวน
ティースワン
สาธารณะ
サータラナ。
โอเคโจซือเดสให้มาที่ตัวอย่างกันต่อไปเลยこのリンゴは美味しいですね。どこで買いましたか？
このりんごはおいしいですね。どこで買いましたか？このりんごはおいしいですね。どこで買いましたか？
อืมこのリンゴก็คือแอปเปิลนี่คะแอปเปิลเนี่ยโออิชิเดสเน่คืออร่อยนะอร่อยนะอืมใครมาซื้อมาจากที่ไหนเห็นปะซื้อจากที่ไหนโดโกเดใครมาชิตากะนี่ลองหัดพูดดูนะคะเวลาแบบว่าเฮ้ยคุยกับเพื่อนหรืออะไรนี้มาให้เขาหัดพูดภาษาไทยดูบ้างแอปเปิลนี้อร่อยนะ
アップルにด้วยนะあ、違う。
<laughs> ด้วยจะไหนอร่อย
あ、อร่อยนะ
อืมซื้อที่ไหนเหรอ
ซื้อที่ไหนหรอ
โอเค多分ね一発できるらしいよ。頑張りましょう。チャレンジ。แอปเปิลนี้อร่อยนะซื้อที่ไหนเหรอ
เออアップルอร่อยอร่อยนะซื้อที่ไหนหรอ
โอเค
あとる。
โอเคโอเคこれ通じますよ。上手です。อืมแอปเปิลนี้อร่อยนะซื้อที่ไหนเหรอนะคะมาตัวอย่างต่อไปเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลาน้องๆเพื่อนๆที่ฟังอยู่ลองหัดไปแต่งประโยคดูนะถ้าไม่ต้องเข้าใจตรงไหนลองคอมเมนต์มาดูนะคะต่อไปคือเดะแสดงถึงสาเหตุหรือเหตุผลนะคะตัวอย่าง病気で会社を休みます
病気で会社を休みます。病気で会社を休みます。
อืม病気ก็แบบว่าไม่สบายนะป่วยอะไรประมาณนี้นะคะไคชะคือบริษัทยาซึมิมัสก็คือหยุดหยุดนะคะ หยุดงาน เพราะว่าอะไร สาเหตุเพราะว่า ป่วย病気で病気でนะคะ ป่วย หยุดงานเพราะว่าไม่สบายนะคะอันนี้ตัวอย่างว่าไม่สบายนะ โอเค ไทยก็ได้อิเตกุดาไซหยุดงาน
หยุดงาน
เพราะว่า
เพราะว่า
ไม่สบาย
ไม่สบาย
โอเค全部できますか
はい。
はいหยุดงาน เพราะว่าไม่สบาย
หยุดงานเพราะว่าไม่สบาย
โอเคโจสึเดสช่วงระหว่างที่คนญี่ปุ่นหัดเรียนภาษาไทยอยู่เนี่ย น้องๆก็ลองหัดเขียนหัดพูด ฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นไปด้วยกันเลยนะคะ มาตัวอย่างต่อไปเนโบเดโอกาซังนิโอโคลาเลตะ
寝坊でお母さんに怒られた。寝坊でお母さんに怒られた。
อืมเนโบมีใครรู้บ้าง อันนี้คือตื่นสาย โอกาสังนี้โอโคลาเลตะนะคะ ในระดับเป็นห้านี้เรียนเรื่องการผันรูปถูกกระทำหรือยังก็ไม่น่าจะยังนะคะยังต้องระดับขึ้นอ่าน่าจะ เอ็น สี่ นะคะ ก็อันนี้ถูกโดนดุนะคะ โดนคุณแม่ดุเนี่ย เพราะว่าตื่นสายนะคะ ถูกแม่ดุเพราะว่าตื่นสาย ให้ไทย語で言ってくださいถูกแม่ดุ
To me do
ถูก
to
แม่
me
ดุ
do
โอเคถูกแม่ดุ
to me do
อืมเพราะว่าตื่นสาย
เพราะว่าตื่นสาย
อืมโอเคตื่นสายว่าเนโบอยู่แม่ว่าโอกาซังเนี่ยดุว่าโอโคราเรตะโอเคให้สกิเดะแสดงจำนวน เช่นคนเวลาราคาที่ใช้ไปในการทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ มาดูที่ตัวอย่างกันเลยこの本はさんしゅうかんで書きました。
この本はさんしゅうかんで書きました。この本はさんしゅうかんで書きました。
อืมこの本ก็คือหนังสือเล่มนี้นะคะซังชูกังก็คือสามอาทิตย์สามอาทิตย์ใช้เวลาสามอาทิตย์นะคะกังก็คือใช้เวลาเป็นสามอาทิตย์เลยคากิมาชิตะการเขียนนะ เขียนหนังสือเล่มนี้สามสัปดาห์ให้ไทย語で言ってくださいねเขียนหนังสือ
เขียน หนังสือ
เล่มนี้
เล่มนี้
เล่ม
เล่ม
เล่มเล่มนี้
เล่ม เล่มเล่มนี้
โอเคสามสัปดาห์
สามสัปดาห์
โอเคมวยไก่ เขียนหนังสือ
เขียนหนังสือ
เล่มนี้
เล่มนี้
สามสามสามสัปดาห์
สามสัปดาห์
โอเคโจสึเดส คนญี่ปุ่นนะคะเขาจะมีเสียงอึ้งเนาะเสียงอึ้งส่วนใหญ่เขาจะออกเป็นตัว N นะตัว N นะคะแต่ของคนไทยเราเนี่ยบางทีเราจะออกเป็น M หรืออ่าตัวมอม้าหรือตัวงองูนะคะหรือตัวนอนหนูใช่ไหมคะพอเราออกเป็นตัวมอม้าหรือตัวงองูเนี่ยพี่ก็ต้องสะกดตัวหมุหรือตัวงูเนี่ยให้เขา เข้าใจแล้วก็ชัดอ๋อว่าอึ้งตัวนี้มันไม่ได้ออกเสียงตัวนอนหนูนะมันออกเป็นหมุหรืองุอะไรอย่างนี้นะคะ มา ตัวอย่างต่อไปคือโคโนโตเกวะจูมังเองเดไคมาชิตะ
この時計はじゅうまんえんで買いました。この時計はじゅうまんえんで買いました。
อืม โตเกก็คือนาฬิกา ใครมาชิตะเนาะซื้อ นาฬิกานี้ซื้อมาหนึ่งแสนเยน ไทยโกเดอิเตกุดาไซ นาฬิกานี้
นาฬิกานี้
ซื้อมา
ซื้อมา
หนึ่งแสนเยน
หนึ่งแสนเยน
โอเคนาฬิกานี้ซื้อมาหนึ่งแสนเยน
นาฬิกา ぬ、ぬま
ซื้อมา
ซื้อมา
หนึ่งแสนเยน
หนึ่งแสนเยน
โอเคโจซือเดสนะคะนี่ไหมแสดงจำนวน ที่ใช้ไป ทำอะไรอย่างหนึ่งก็คือ จูมังเองเด เมื่อกี้ซังชูกังเดนะคะ เป็นไงเยอะไหมจำกันได้ไหมเอ่ยจำกันไม่ได้ต้องแบบว่าดูหลายๆรอบหลายๆรอบนะคะแล้วฝึกพูดด้วยพี่เขียนคันจิไว้ให้แบบว่าเผื่อเราจะได้ใช้ได้จำกันไปเห็นบ่อยๆก็จะได้จำได้ไปเลยมีฮิรางานะเนาะมันก็จะได้ง่ายมาตัวอย่างสุดท้ายแล้วค่ะฮึบฮึบฮึบอีกนิดนึง อันนี้คือแสดงถึงขอบเขต กลุ่มหรือหลักเกณฑ์นะคะเป็นยังไงเนี่ยมาดู日本料理の中で何が一番好きですか？
日本料理の中で何が一番好きですか？日本料理の中で何が一番好きですか？
อืม อันนี้นะคะนี่ขอบเขตหรือกลุ่มหลักเกณฑ์อะไรเนี่ยนี่ขอบเขตอันนี้ขอบเขตของตัวอย่างนี้ก็คือ ในบรรดา อาหารญี่ปุ่นเนี่ย โนนากะเห็นไหมในแสดงถึงขอบเขตในบรรดาอาหารญี่ปุ่น で何が好きですか一番好きก็คือชอบที่สุดเนี่ยอะไร ในบรรดาอาหารญี่ปุ่นอะไรที่ชอบมากที่สุดคะอันนี้ค่อนข้างจะยาวเนาะちょっと長いですね。頑張ってくださいね。はい。タイ語で言ってください。อ่าในบรรดา
ในบรรดา
อาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่น
อะไร
อะไร
ที่ชอบมากที่สุดคะอ๋อโกเมงนาไซครับอะที่ชอบมากที่สุดครับ
ที่สุบาที่สวยครับ
ที่ชอบ
ที่ชอบ
มากที่สุด
มากที่สุด
อืม
ครับ
โอเคตะกี้นะคะพอเวลาเราเขียนว่าคะไปก็ใช้พอพูดคะเนาะคะว่าโจเซนี่อ่า最後の文かつけてくださいね。でも男はクラップ最後の文つけてください。丁寧のためにです。はい。もう一回ね。ในบรรดา
ในบรรดา
อาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่น
อะไร
อะไร
ที่ชอบ
ที่ชอบ
มากที่สุด
มากที่สุด
ครับ
ครับ
อืมโอเค上手です。次、最後です。大根は一本でひゃくえんです。
大根は一本でひゃくえんです。大根は一本でひゃくえんです。
อืมมาไดคงก็คือหัวไชเท้าอิปปองเดเฮียกุเองเดสนะคะก็คือนี่อิปปองขอบเขตของมันก็คือหนึ่งหนึ่งนะคะอิปปองเดเฮียกุเองเดสนะคะอ่าถ้าเกิดเป็นลิงโงลิงโงหน่วยของมันก็คือโกะนะคะมันจะมีโกะมีป้องมีไม้อะไรเนี่ยเพื่อนๆลองจำกันดูนะคะคิดว่าข้อสอบจะต้องออกแน่เลยคือว่าหน่วยเนี่ยอันเนี้ยสิ่งของเนี้ยมันคืออะไรกระดาษก็ต้องเป็นไม้ใช่ไหมแอปเปิลก็อิโกะไดคองอันนี้อิปปงนะคะหัวไชเท้าหนึ่งหัวราคาหนึ่งร้อยเยนให้ไทโกเดอิเตกุดาไซหัวไชเท้า
หัวไชเท้า
หนึ่งหัว
หนึ่งหัว
ราคาหนึ่งร้อยเยน
นาคารุนหน่อย
โอเคもう一回ねราคา
ราคา
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
เยน
เยน
โอเค ราคาหนึ่งร้อยเยน
ราคา หนึ่งร้อย เยน
โอเค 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 ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้นะคะ こんな感じですโอ้โห เยอะเหมือนกันเนาะ เฮ้อสอนยังยังโห เรายังได้พี่ได้ทบทวนด้วย โอ้มันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ นี่เราก็ได้ทบทวนไปด้วยกันนะคะ ยิ่งด้วยเดะแล้วก็นิเนี่ยมันจะมียาวแล้วก็สับสนกันนะคะ ก็ อย่าลืมฝึก ดูอีกดูอีกหลาย ๆ รอบแล้วก็ฟังสำเนียงคนญี่ปุ่นพูดแล้วก็พูดตามนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ